ไอ้น้อยน้อยแม่ลูกค้า สองสองแปด สองลูก สองแปดสองศูนย์ ลดลดให้เร็วสองม้วนนั่นลดให้ร้อยนึงแถมกล้องอีกสองใบ เดี๋ยวแต่แม่ค้านี่เราไม่ต้องแถมให้ลูกค้าอยู่เนี่ย
<laughs>
สวยลูกค้าสวย
เออสวย
จับดูจ้ะ
นุ่มในแล้วครับเนี่ย
จ้ะอันนี้แหละเนื้อไก่ฉีกอร่อยอร่อย
อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพลพาเอฟซี
เก้าร้อยพอดี
มากินร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินอีกแล้วนะครับผม
นิยมนิยม
วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อย บาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม มามาดูลีลาการปอกของเจ๊อ้อมนะผมยังคล่องแคล่วกระบี่มือหนึ่งในตลาดนัดเรือบิน เหมือนเดิมครับ ปอกคนเดียววันละ หนึ่งตันเลยนะครับเนี่ยวันนี้หนึ่งตันนะ ปกติก็สองตันนะครับผม
ลูกค้าเรียกลูกดูก่อนก็ได้จ้ะชอบลูกไหม
ลูกอะไรงามๆครับลูกนี้ก็งามกันครับ
ลูกค้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
สวยๆครับ
ก็ได้กลางห้องไม่ทุเรียนมาเนี่ยก็ได้กลางห้องไม่คนเนี่ยลูกค้าก็ได้
อ่า <laughs> ย่านย่าน
ย่านทุเรียนเปียก
ย่านทุเรียนเปียกครับ
คนเล่นพาฝนมา ตั้งตรงๆ
คิวนี้ก็รับ
หน่อไม้ไม่พอก็เอาเป็นแพ็คมาเพิ่มได้นะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับ เหมือนเดิม
สวยอยู่เนาะลูกค้า
โอ้สวยๆครับ เหลือง
ค่ะสายฝนมาขนาดนี้ไม่อร่อยนี่โอ้โหเจ๊อ้อมจะอยู่เลย
<laughs>
ใช่ไหมพี่แบว
ใช่ใช่ครับ ลุยฝน
ลูกค้าอุตส่าห์มาหาเนาะพี่แบวเนาะ
<laughs> ลูกนี้เต็มเต็มห้าภูเลยครับลูกนั้นนะ ลูกเนี่ยครับภูไง แต่ต้องเบิ้งเนื้อข้างในอีกครับ แวะมาเลยกับร้านเจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะผม อยู่ถนนเส้นเทพารักษ์ ซอยบางปลา สี่สิบสาม นะปักหมุดร้านเจ้อ้อมได้เลยนะผม เดี๋ยว จี พี เอส จะจะนำทางมาถึงที่หน้าร้านเลยนะผมสังเกต ป้ายร้านสีเหลืองๆนะครับผมเข้ามาในซอยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
รออยู่นู่นนะ ถนนนู่นนะที่เป็น รออะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เขาไม่ให้จอ
เก้าร้อยบาท
สวยๆครับ
นู่นนะริมใหญ่ถนนใหญ่นะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยถึงไหมลูกค้า ลูกค้าดูลูกไหม
เอาลูกไหนครับ
จ้ะโอ้ตรงนี้ก็สวยไงเนาะปูใหญ่ปูใหญ่
ลูกนี้ครับ ปูใหญ่ครับใหญ่ลูกค้าบอกอยากได้ปูใหญ่ๆจุกๆครับผมจัดไปเลย มาร้านเจ๊อ้อมไม่ผิดหวังครับสำหรับ ปูใหญ่ๆครับ
สุดยอดเลยพี่บ่าวเหลืองเป็นทองเลย
นัว
เอ๊ะ นี่แหละกำลังแซ่บพิมพ์นิยมปลาพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
ป๋าบอกไม่รู้จ้าอย่างเดียว กิโลครึ่งจ้าเก้าร้อยบาทบอกไปเลยเนาะลูกค้าเนาะ
<laughs>
เงาได้ดิฝนตกเนี่ยเงาได้ดิไม่กล้าลูกค้าก็ได้
โอ้มาจากไอ มาจากไอ้บ่อวินนะเนี่ย
บอบินโอ้
รู้ดอกชลบุรีก็บอกพี่เบ้าโอ้ย
ชลบุรีมันครับ
เอฟ ซี จากบ่อวิน
เอฟซี
ก็ผิดหวังบอกจ้าลูกค้า
อยู่บางปะกงนี่แต่ว่าเพิ่งมาจากบ่อวิน
จ้า ฝนตกไหมนางน้องลูกค้า
โอ้ตกหนักกว่านี้อีก
เอา
บอกโอ้ตกหนักยังมาเหรอลูกค้า
อ๋อ ครับ มามามาต้องมาถึงหน้าร้านเท่านั้นถึงจะได้อรรถรส
ยอด
โอ
สวยจ้า
้
ชิมบ่ลูกค้า ชิมไปเลย ชิมกันหน้าร้านไปเลยไหนๆก็ตั้งใจมาแล้วไม่ต้องไปลุ้นที่รถ
ชิมกันหน้าร้านฟินๆเลยครับผม <laughs> นี่ลูกค้าบอกอร่อย
เดี๋ยวไปรออยู่รถนะ ว่าไปรออยู่รถนะ
ลูกค้าไม่สะดวกพกเงินสดก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code จ่ายแอปพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ
เท่าไหร่คะเก้าร้อย
เก้าร้อย บอกลูกค้า <coughs> ถามหาแต่ ภูจุกๆว่างั้น มาร้านเจ๊อ้อมนี่ไม่ผิดหวังนะครับผม จุกแน่นอนจุกทุกคิว
เริ่มมีน้อยแล้วมั้งพี่เดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าทุเรียนก็เริ่มมีน้อยแล้วเนาะเริ่มมีน้อยแล้วข้างโคงข้างทางอะไรทุเรียนก็ปรับขึ้นราคา
อืม ครับ ใช่
สวยเนาะ
อืม
สวยกว่าที่คิดอีกลูกค้าบอก
<laughs>
คิดว่าจะได้แบบนี้ไหม ลูกค้ารุ่นรุ่นโอ
ครับ นี้่
ยขอบคุณ เอฟ ซี จากบ่อวินนะคะ
บ่อวิน
ชวนกันมาแหละลูกค้า
มาเที่ยวมาเที่ยวมา
ลูกค้าก็ได้ ลูกค้ากับตีมาเอากันเนี่ยเนาะ แต่เรามาได้เลยไปกินทุเรียนเจ๊อ้อมดีกว่าอะไรประมาณนี้บอกลูกค้า
<laughs> ไป อ่าครับ
ใครผ่านมาไม่แวะเลยโอ้โห เสียใจนะลูกค้าเนาะสวยมากนู่นน่ะ
นี่
ห้าภูจุกๆมาเลยพี่บ่าว
ครับ นี่เต็มเต็มพูดนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าจริงๆ
ไปเลยวันนี้ เอาไหนอ่ะกรอบนอกนุ่มในอ่ะกรอบนอกนุ่มในได้ลูกใหญ่นะคะ
อ่ากรอบนอกนุ่มในอีกแล้วครับหนึ่งลูก
แล้วร้านนี้ตรงนั้นเป็น
อันนี้ยังไม่สุก
อันนี้ ดิบ
ค่ะแต่อันนี้
รอส่งต่างจังหวัด
กองลาเลย
กองลาดำเนี่ย
ลูกไหนเอ่ยภูใหญ่ๆ
ลูกค้าชอบลาดำนี่ไงพี่บ่าวชอบลาดำน่ะอ้วน
อ๋อ
เอาปูเยอะๆอ่ะ
เอาภูเยอะ
นี่สี่ปูใหญ่ ชอบไหมอ้วน
ๆ ชอบชอบภูเยอะ
ห้าอันนี้ห้าภู
โอ้ย อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้ก็อ้วนจ้ะอันนี้ก็สวยลูกค้า
ๆ อันไหนครับแม่ อันนี้เหรอครับเนี่ย อ๋อ ลูกค้าอยากได้ลูกนี้ครับเจ๊ ปึ๊บ
อ่าอันนี้ก็สวย
ปึ๊บ อ๋อ
มันจะไม่สุกนะสิลูกค้าอันนี้มันแข็งลูกค้า
อ๋อ แข็งแข็งไปครับแม่
ดูไหมดูก่อนไหมลูกค้า
เออ สวยเลยนะ
เผื่อลูกค้ากินแข็ง
ครับสวยสวยจริงครับ
แข็งเหรอนะคะ
หลวมนะคะลองแกะดูจ้ะมันมันก็รวมๆแล้วแหละกินได้แล้วแหละถ้าลูกค้าชอบหนาม
อ่า
อุ้ยแต่ถุงก็
ไม่เป็นไรแถม
แข็งไปนิ่มไปบอกได้เลยครับ
เอ้ยได้อยู่ได้ได้เออ
ได้อยู่อ๋อได้ได้ครับ
ลูกค้าชอบหนามจ้ะ
เออ
ให้ดูนะ
ได้ได้ได้
กดลงแล้ว
ไปเลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าบอกอยากได้ลูกใหญ่ๆพูใหญ่ๆครับลูกเนี้ย
โลเก้าเก้าร้อยแปดสิบโอ้ลูกค้าชอบเลยสุกๆ
นี่ลูกใหญ่ๆจุก
อ๋อ อยู่ตั้งคลองด่านนะไม่มีปัญญามา
ๆอ๋ออยู่คลองดาน
อยู่คลองด่าน เห็นขายทุกวันแล้วดูทุกวันเลย
<laughs>
น่ารักจังเลยลูกค้ามีเวลาได้
เนี่ยนอนดู นะ
วันนี้ชวน
ดู
ใช่
ลูกชายมาลูกชายเอารถมาเลยมาได้
ครับ
กะว่าจะนั่งแท็กซี่มานะ
ว่า
โอ้ขนาดนั้นเลยลูกค้า
<laughs>
จริง
นอนอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำด้วยดูคลิปนี่ครับผม
เพลิน ได้ดูทุกวันอ่ะย้อนหลังบ้างอะไรบ้างโอ้ยเป็นไงน่ะ
ดูคลิปเจ๊อ้อมนะผมดูทุกวัน <laughs> โอ้โห
สวยมาก
สวยมาก
เห็นคนซื้อทีสามลูกสี่ลูก
ครับใช่ครับ
เนาะ เดี๋ยวแบ่งกันกับลูกชายลูกชายไม่กินเยอะ
อืม อ๋อครับใช่ครับแม่
แม่อยากกินเยอะนะ <laughs> บอกจะหมดได้ให้แม่กินเยอะ
<laughs>
บอกจะหมดได้ให้แม่กินเถอะ
อืม
เริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มมีน้อยแล้ว
เออ แต่ที่นี่ก็มีทั้งปีไม่เหรอ
ทางสวนจ้ะ มีมีทั้งปีแต่ว่ามีน้อยค่ะไม่
มีมีตลอด
เอาใต้มาขายบ้างไหม
ไม่ได้มีเยอะๆเหมือนฤดูมันจ้ะ
เอาใต้มาขายบ้างไหม
มีมีช่วงปลายปลายปีก็มีบ้างค่ะทุเรียน
มีมี
เออ
ชุมพรหลังสวนทำสิงมีค่ะ
อ๋อ
ก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อยที่ไหนก็อร่อยแล้วก็ทำแก่ๆดีๆ
เออ ใช
อ่ืม
นี่ซื้อออนไลน์ของชุมพรมาเออใช้ได้อยู่อร่อย
ค่ะ พรทำสิงอร่อย
เดี๋ยวต้องขอขอถุงชุดนึงนะเดี๋ยวแบ่งให้
จ้าได้จ้ะ
ครับ
นี่คือมาถึงไม่มีคนเลยอ่ะเงียบเลย
อ่าคนไปหมดแล้วเมื่อกี้ครับผม
ตกแขก อ๋อมาแล้วเหรอมาแล้วชุดเหรอ
ชุดหนึ่งครับผม
เออมันมันฝนมันเงียบอยู่พักนึงอ่ะ
ครับ
มาเลยลูกค้า
ปอกไปแล้วหกเข่งครับแม่เปลือกอะ
เหรอเออ
<laughs> ลูกค้าเยอะจัดนะวันเนี้ย
เออพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอฝนหายก็ก็มาเนี่ย
ครับ
ร้านประจำอยู่แล้ว
เอาแบบนี้ลูกค้าชุดหนึ่งลูกค้าไปแบ่ง
เออ
ลูกค้าไปแบ่งหรือว่าจะแบ่งเป็นสองถุงไปเลยจ้ะ
แบ่ง
แบ่งเป็นสองถาด
แบ่งเองไหมครับแม่
จ้ะ
มันมีทั้งหมดกี่ภูอ่ะ
ห้าภูจ้ะ
ห้าภู
โอ้สวยเนาะพี่ดาวเนาะลูกไหนก็สวยทุกลูกเลยเนาะ
สวยครับสวยด้วย ใช่ใช่ครับ
เอาเอาข้างบนไปให้น้องมาเลย
จ้าจ้ะ
ข้างบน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  น้องบอกครูนั้นบอก
คุณแม่บอกดู
อันนี้ใส่ไหนลูกค้า
ดูใน
ใส่นี้นะคะ
ดูดูในคลิป ทนอดใจไม่ไหวต้องมาถึงหน้าร้านเลย
มาตั้งนานแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ครับ
มาตั้งนานมาตั้งไกลแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ
ซื้อน้อยไปหน่อย
จ้า กันน้อยสองคนเอง
ใจเป็นสอง
อ๋อครับผม
ให้คนมาใหม่มีโอกาส
จ้าจ้า
ครับ
ไอ้โอกาสมา
มาเลยครับ
สั่งไปให้แม่เลย
เอาครับส่วนคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เก้าแปดศูนย์ค่ะ ค่ะค่ะ
subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะผมที่มาอุดหนุนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ เพจทางร้านนะผมร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ